นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคาร แรม 15 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับสิ้นสุดเดือน 12 เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรส สีโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาและทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสมเพาและหมอม้า เลขมงคลวันนี้เลข3เลข1และเลข6 Mindset วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ พุทธองค์สอนไว้ว่าบุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยความเพียร ด้วยการปฏิบัติด้วยปัญญาด้วยธรรมและด้วยศีล มิใช่บริสุทธิ์ด้วยตระกูล หรือด้วยทรัพย์สมบัติอันใดขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ